เอียนน้องสาวของเธออยู่ไหน เอียน บอกฉันมาหน่อยเถอะว่ามีวิธีไหนที่จะช่วยน้องสาวเธอได้ โอ้ เอียน ฉันช่วยนายไม่ได้นะถ้านายไม่บอกฉัน
แม็กซ์ ได้เวลารักษาของเราแล้วล่ะ
ครับ
คุณรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
ดีครับ ก็เหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยน
อืม ดูท่าทางตื่นเต้นนะ
ผมเหรอ ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันรู้สึกว่าสงบลง
นอนหลับสบายมะ
เออ เหมือนก้อนหินครับ เออผมนอนหลับได้ทั้งวันทั้งคืนครับ เออผมไม่ได้หมายถึงขนาดนั้น แต่ก็โอเคครับ
จริงเหรอ
อ๋อคิดว่าคุณจะสงสัยว่าทำไมผมถึงนั่งคุยกับ ดิกชันนารี
ฉันรู้ดีว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่
มันไม่ได้เป็นอย่างที่เห็นหรอกนะครับก็แค่เล่นเกมเล็กๆน้อยๆเวลาเบื่อ ผมก็เอามาเล่นบ้าง
แม็กซ์ได้ยินเสียงหรือเปล่า
เปล่าเปล่าไม่ใช่แบบนั้นนะครับผมแค่รู้สึกสับสนนิดหน่อย
ฉันดูท่าทางคุณไม่ได้สับสนอะไรเท่าไหร่นะ
ฟังนะครับก็แค่เกมเกมหนึ่ง โอเค ผมกะจะบอกคุณเรื่องนี้แต่ผมก็รู้ว่าคุณกำลังคิดว่าผมบ้าไปแล้ว เออ วิญญาณของเด็กผู้ชายคนนั้นปรากฏต่อหน้าผม แต่ว่าผมเออไม่ได้ยินเสียงเขาเลย
เด็กผู้ชายเหรอ
ครับ เขากับน้องสาวถูกลักพาตัวเอ่อคิดว่าน้องสาวเขายังมีชีวิตอยู่นะครับผมคิดว่าเอ่อ ผมเข้าใจว่าวิญญาณพยายามสื่อสารกับผมตอนที่ผมสติไม่สมประกอบคราวนี้มันเกิดขึ้นจริงๆสาบานได้ ผมไม่ได้บ้านะครับ
ฉันจะฉีดฮอลโดให้คุณกันแล้วกัน
ฮาวโดเหรอล้อเล่นหรือเปล่าเอ่อถ้าเป็นแบบนั้นผมก็ต้องกลายเป็นผีดิบเอ่อไร้เอ่อไร้อารมณ์ไม่ไม่มีอารมณ์ขันเอ่อ แล้วก็นกเขาไม่ขันด้วย
คงไม่แย่ขนาดนั้น เราไม่ได้ให้ยาคุณปริมาณสูงขนาดนั้น
ไม่มียาอื่นสั่งให้ผมแล้วเหรอครับ
โชคร้ายหน่อยนะ ประกันของคุณ